สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคน My God นะจ๊ะควันหลงวันนี้ที่แอดนำมาต้องบอกเลยว่าแต่ละอันโคตรจะน่ารัก แล้วก็มีความ Exclusive มาก ๆ เลยนั่นเองนะจ๊ะ เพราะว่านอกจากความสวยความ HD ที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนั้น ยังมีการที่น้องลิซ่าของเรา service แฟนแบบแต่ละกล้องแต่ละ fancam นี่อิจฉาไม่ไหว สะท้อนถึงความใส่ใจแฟนคลับของน้องลิซ่านะจ๊ะที่ไม่ว่าใครจะถือป้ายอะไรไป ถ้าน้องเห็นแล้วก็น้องก็จะเล่นด้วยแบบทุกอันแก และในคลิปนี้แอดก็รวบรวมมาให้แล้วฟินแน่นอน รวมถึงจังหวะสุดท้ายนะจ๊ะเป็นการประชันชุดจากแฟนคลับ FC ชาวลิลิสที่แต่ละคนนั้นไม่มีใครยอมใครอย่างแน่นอนจ้า มาเริ่มจาก fancam ตัวแรกกันก่อนเลยนะจ๊ะ ที่แอดเนี่ยจะค่อยๆ ไล่ระดับความฟินไปทีละคลิป แล้วก็ไปทีละช่วงของคอนเสิร์ตด้วย มาเริ่มกันจาก moment การกินน้ำแบบง่ายๆกันก่อน แล้วมีคนเรียกชื่อน้องลิซ่าของเราไม่หยุดไม่หย่อน น้องก็เลยหันมาทำหน้าบ้องแบวแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะ
Who came yesterday? Hands up. Wow, that's a lot.
เฮ้ย แค่จ้องตาฉันก็หวั่นไหวแล้วนั่นเองนะจ๊ะเพราะหวั่นไหวแล้วเราไปดูอันต่อมากันดีกว่า เพราะว่าอันนี้มาขายขำไม่ไหว เออ เป็นไงใครอ่านออกกันบ้างจ้ะป้ายด้านขวาล่างนะจ๊ะ ขอชิมฝีมืออาหารของลิซ่าได้ไหม ไม่ก็หัวใจ แฟนคลับก็ไม่เบานะจ๊ะ โดยจังหวะนี้นั้นน่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ที่นั่นนะจ๊ะ ก็คือที่จาการ์ตาหรือไม่ก็บินตามไปดูเลยก็ว่าได้ ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าเป็นยังไง แต่ไม่เป็นไรจ้ะ แค่นี้ก็ฟินมากแล้ว ส่วนอันต่อมานะจ๊ะ เป็นจังหวะที่ลูกสาวของเรานั้น สันทนาการจริง สันทนาการจังนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นหูเล่นตาข้างเวทีแบบระยะประชิด หรือจะเป็นการตามคำขอของแฟนๆที่บอกว่าเต้น When I'm with you กับฉันได้ไหม แล้วน้องก็ทุบสะโพกจะรออะไรถึงรอบนี้อินโดจาการ์ตาของเราจะไม่ได้เพลง When I'm with you แต่สุดท้ายก็ได้ท่าทุบโพกอยู่ดีนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปดูกันนิดนึง โอ้ยน่ารักก็คนอะไรไม่ไหวแล้วแก แล้วอันต่อมานะจ๊ะ อันนี้เอาอีกแล้วมุกเดิมไม่รู้นัดกันมาหรือเปล่าสองคนนี้ เนื่องจากคลิปเมื่อวานเนี่ย มีคนแบบอยากจะแค่แรวจนน้องลิซ่าของเราต้องชี้แบบไปที่ป้ายว่าพี่อลิสดูนี่มีคนจะสมัครเข้าบริษัทนะจ๊ะให้พี่อลิสดูแกแบบเฮ้ยจริงปะเนี่ย <laughs> ถ้าจริงนี่เราต้องเตรียมป้ายแบบนี้กันไปแข่งกันแล้วทุกคนก็จะป้ายแล้วก็ต้องแบบแย่งกันซื้อโซน VIP ให้ได้นะจ๊ะยิ่งถ้าเกิดเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวเนี่ยจะมีโอกาสเพิ่มเติมสูงหลายเปอร์เซ็นต์ไหมพอมีคนสมัครกันเยอะๆนะจ๊ะน้องลิซ่าก็บอกว่า I think about it I think about it <laughs> เดี๋ยวฉันคิดดูก่อนนะ แล้วแบบเฮ้ยปล่อยแบบรอเกอร์มากว่า <laughs> อยากเข้าบริษัทแล้วหนึ่งก็ใจป้าก็คิดว่าใครจะได้เข้านะจ๊ะสองคนนี้แต่ดูคนแรกจะมีโอกาสมากกว่าป้าชี้พี่อลิสมาดูเลยอะถ้าทางหน่วยก้านจะได้แกไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะก็ไม่ทราบว่าบริษัทนี้คัดหน้าตาหรือเปล่าแต่บริษัทนี้เวลาเราเห็นพนักงานเขาแต่ละคนก็หน้าตาดีทุกคนนะพี่วอนเจพี่อลิสอะไรก็สวยหล่อกันหมดเนาะเข้าใจป้าอย่างนี้แอดจะมีสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยอุ้ยท่าทางจะไม่เข้าทีหน้าเป็นแบบเต้าหู้จืด <laughs> ไม่นะไม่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 เดี๋ยวฉันจะเก็บเงินไปทำหน้า อ่ะอันต่อไปดีกว่าคราวนี้มาที่โซนการแบบแข่งขันของแฟนคลับกันบ้างนะจ๊ะมาเริ่มที่คนแรกมาเป็นวิดีโอเลยนะจ๊ะก็คือคนนี้เนี่ยเต้นแรง inner นางพญาเหมือนกันนี่แหละลิลลี่ที่แท้จริงนะจ๊ะมี main ของตัวเองเป็นน้องลิซ่าก็ต้องเต้นเก่งทุกคนอย่างนี้หรือเปล่าแต่แอดเต้นไม่ค่อยเก่งนะทุกคน <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะเรางับตามในส่วนของ lyrics พอได้อยู่แล้วคือเสียงในคลิปคือขำมากคือในคลิปก็มีการแซวบอกลิซ่าใช่ไหมลิซ่าใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยเอออ่ะเดี๋ยวไปฟังกันนิดนึงเนาะ
Lisa! Right.
อ่ะก็น่ารักกันไปนะจ๊ะสำหรับ FC ทำให้บรรยากาศข้างล่างเวทีก็มีความคึกครื้นกันไปทั่วสนามกันเลยจริงๆนะโอ้โหเห็นไหมชาวเรานี่แบบมีแต่คนปังมีแต่คนปัวนะจ๊ะตัดชุดมาแต่ละคน inner แต่ละคนนี้จึงใจไม่ไหวส่วนคนต่อมาคนนี้นะจ๊ะก็น่าจะเป็นสาวไทยหรือเปล่าเพราะว่ามีการแบบใส่ชฎงชฎาแล้วก็ล่าสุดใส่ชุดที่เพิ่งผ่านมาจากเกาส่งเองแกคือตัดไวไปไหนก่อนแต่ก็ยังไม่มีใครนะจ๊ะที่จะทำลายสถิติของพี่นุ่นนพลักษ์ของเราได้เลยคือแกไปทุกที่แล้วแกตัดแบบไฟแลบมากชุดนี้เพิ่งเห็นไปที่ไทยคือเฮ้ยตัดตอนไหนวะเนี่ยแล้วก็ไปตามที่จาการ์ตาไวมากระหว่างอาทิตย์ก่อนจะไปถึงอีกอาทิตย์หนึ่งก็คงตัดรอไว้แล้วเพื่อจะเตรียมตัวใส่ไปอวดโฉมให้น้องลิซ่าได้เห็นซึ่งก็ไม่รู้ว่าน้องลิซ่าเห็นหรือไม่เห็นแหละแต่ว่าเขามีความตั้งใจที่จะตัดแล้วก็แบบบินตามไปดูทุกที่จริงๆก็ต้องแบบชมนะจ๊ะว่า ปัวปังปริเยมากพี่นุ่น <laughs> ให้เลยแล้วค่ะคอนเสิร์ตแต่ละที่รวมกันนี่แกบินตามทุกที่หรือเปล่าก็ไม่ทราบได้น่าจะเป็นแสนหรือเปล่าส่วนอีกชุดหนึ่งที่แอดให้เห็นเมื่อวานไปก็ขอมารวมในวันนี้ด้วยละกันอย่างชุดปารีสของน้องคนนี้ที่แบบว่าสั่งตัดอย่างดีเลยก็ว่าได้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็คิดว่าน่าจะจบลงประมาณนี้แล้วก็มีภาพนิ่งสวยๆอีกมากมายที่แอดก็รันให้เพื่อนๆได้เห็นกันเนาะอ่ะแล้วก่อนจากกันไปขอมาอัปเดตอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะว่าชุดเมื่อคืนนี้จะเป็นชุดสีดำนะจ๊ะที่ให้ feeling แบบว่า Catwoman ของน้องลิซ่าเนี่ยก็มาจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Dion Lee นะจ๊ะร่วมมือกับ Hello World นั่นเองซึ่งแบรนด์ Dion Lee เนี่ยน้องลิซ่าของเราก็มีการใช้บริการบ่อยๆมีการ co-op กับแบรนด์อื่นบ้างเป็นบางครั้งในช่วงของ Rockstar อะไรก็ว่าไปนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มีการตัดเย็บที่ถือว่าเนียบแล้วก็สวยงามกันเลยทีเดียวเนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมาฝากและพูดคุยกันไว้ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พูดคุยกันใต้คลิปกันด้วยนะเราจะมาจะอ่านนะจ๊ะบ๊ายบายจุบุ